สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ถ้ำผาตันนะครับหรือว่าถ้ำพี่นางพี่แนงนะครับ วันนี้นะครับปู่คำแสนนะครับมาสถานที่แห่งนี้นะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับก็จะไปตามเลขความฝันกับปู่คำแสนกันนะครับว่าปู่คำแสนงวดนี้จะฝันได้เลขอะไรเนาะเพราะว่าปู่คำแสน บอกว่างวดนี้นะครับมีทีเด็ดนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อกดติดตามทางช่องคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ
ทายปูกินหมา ทำอะไรก็ได้ที่มีปู <laughs> หายไปต่าง
บอกอันนี้หายว่างั้น
หาย หายไปต่างประเทศเดือนหนึ่งเหมือนหนึ่งปี
เมืองหนึ่งปีสวัสดีบอยใช้ยิงกับสวัสดี
เออเนี่ยปูเนี่ยเนี่ยครับ
สวัสดี
อ่ะ
เจอหน้ากันก็สวัสดี
ไม่เจอหน้ากันก็คิดถึงนะธรรมดาปู ก็ปูได้มาที่ตำหนักที่เคยอยู่นานตั้งแต่กระท่อมหัก ตัวนี้ก็ พอกระท่อมหักปูก็หนีไป
เมื่อนี้ไม่เคยหนีหรอก แต่ปู่บอกว่าให้มันทำให้ใหม่ก่อนจึงจะมา
พอทำไมแล้วก็มาใช่ไหมปู่
อืม ให้ทำให้ใหม่ก่อน เดี๋ยวต่อไปก็ไม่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 ที่เกาะรถหรอก
อืม
อืม ถึงเวลามันจะมาเองก่อน อืม
คือสถานที่ตอนนี้เหมือนกับปู่นิมิตไว้ก่อนล่วงหน้าปู่บอกว่าจะมีหลวงปู่สวง รูปเมื่อรูปเหมือนหลวงปู่สวงจะมาอยู่ที่นี่ด้วยนะ
อืม
ก็มีอย่างที่ปู่นิมิตไว้นะ
แล้วเมื่อคืนก็ฝันเห็นหลวงปู่ก็เอองานแล้วมันก็ฝันเห็นหลวงปู่ มันคือปู่บอกเลย
อ๋อ
อืม หลวงปู่บอกว่า มันก็บังมันก็บังงับเกิด หลวงปู่บอกเมื่อคืนไงยังไม่ตาย จะรอตายพร้อมกันครับอย่างนี้
อืม
เรากำเองงับรวมคือ หรือเอาไง นี่ลงเองลงเรื่องกันเงี้ยมวย ลงศพไงหลวงปู่บอกเรื่องของของเอง
ครับ
ของหลวงปู่รอตายพร้อมกันครับว่า เรากำเงือบรวมคือไงเราเอากำเงือบเกิดค่ะเรากำเงือบรวมเอง
เรื่องทะเลกินน้องจนเต้าทะเลกินน้องเต้
ครับ
อืม
เอา
เรายังอยู่อีกเลขเขาเนี่ย
ยับลอง อืม
เลขยังไม่ก็ยังไม่ตายเนาะเลขยังอยู่
เออเออทางว่าก็ก็บอกคือ
จ้าลูกเอา
โอ้แสดงว่าเลขเก่ายังอยู่
อืมเราอาซ่องไงเราอาซ่อง
ก็เขาพูดอย่างนี้
สอง
เป็นซ่องซูนก็
สองไหมสองศูนย์ไหม
เออซ่องเออคาซ่องซ่องเพราะว่าครบรอบแล้วหลวงปู่
ตายก็สองสองคน
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีค่ะ
เออยี่สิบสองปี
จ้า
โอ
ยี่สิบสอ้งปีค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเต็ม
ยี่สิบสองปีแล้วเจอกุ๊กก็ก็ซ่องสอง
ซื้อเลข ซื้อเลขอายุปู่กับกับเลขของหลวงปู่สวง
อืม อันก็เลิกทำเมืองเมืองสองอัน
ก็ปีเนี่ยเนาะ
อืมก็หายแล้วตัวกำเงือบรวบคือกำก็เงือบ
สองศูนย์หนึ่งสองสองเลยค่ะ
จองโรงเนี่ยอืม
ก็อือฮะ
ศูนย์สองสอง ปราบตาติดคอ
อืม
มันราดเลย
ศูนย์สองสอง
เนี่ยเนี่ยเจี๊ย
ก็ขึ้นก้อนจากขึ้นสองสองก็เจอก็ก็กวง
เจ๊เจ๊
ก็คือค่ากำเงือบรวมขึ้นเหนือ
จองเงือบปรงเนี่ยซูนนะปู่ซูนพ่อจอ
อืม
แต่ตั้งไปจุนมุนก็ลูกเอาทา
เงือบ
บอยลูกเอามัวพิธาลูกเอาตังเจงก็ยังมันปรับตาเลขลูกเอาตังเจงเจงมันเตียนเอง
ก็รู้ไหม เออ ก็ตั้งเก่ง
อ่
จ้า
อืม
ก็เจ๊ง
า
ตั้งเก่งปีนี้ตั้งแต่
ไงก็ จ้าก็เจ๊งไงก็ตา
แล้วก็ไม่ยกมันเด็กมายำเกียรตินะก็ ไอ้ก่อนที่หลวงปู่จะบอกว่ารอตายพร้อมกันเนี่ยฝันไปโรงเรียนครูเขาบอกว่าไปตัดผมก่อนแล้วจะให้สอบเขาว่าอย่างนี้ ครูนะ
อืม
อืมฝันเห็นโรงเรียนเก่าเขาบอกไปตัดผมถึงจะให้สอบ ถ้างั้นไม่ให้สอบไม่ให้เข้าสอบเขาว่า อืม เรื่องเราก็ไม่เห็นหลวงปู่หลวงปู่บอกว่ารอตายพร้อมกันหลวงปู่ยังไม่ตายหรอกรอเองแหละตายพร้อมกันเขาว่าอย่างนี้
ในเลข
จำกับรวมเคลียร์
เลขที่น้องเองเลขที่น้องเจ๊งเอง
อืม ไม่อยู่ไอ้ศูนย์สองก็อยู่ไอ้สองหนึ่งแหละอยู่สองสองขึ้นลงแหละไม่รู้ดอก
จ้า
อืม
น้องเอง
อืม
สองสองสอง
อืมศูนย์สองสองอย่างนี้
จ้า
ศูนย์หนึ่งสองมากับศูนย์สองสองละ
เลขไม่ต้องกด
ก็ครบรอบยี่สิบสองปีด้วย
ครับ มาครับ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 มาเลยที่หมดแล้ว
ครบรอบยี่สิบสองปี
อืม
อืมมาเลยที่ที่ของแล้วก็
สี่สี่สองศูนย์เองเย็นเนาะ
นี่ฮะ
ศพน้องลูกตาศพปีหรือศพ
หืม ผมจะงับ
มันเต้นเงือบยังไม่ตายก็คือ
เนาะ
ยังไม่ตาย
เลขเก่าเลขเก่ายังอยู่เนาะ
เราบอกว่ารอจะตายพร้อมกัน ตายเงียบก็เลิกเงียบ
ปู่คลายเงือบ
ค่ะ
ปู่กลัวตายเหมือนกันเนาะ
เอาก็หลวงปู่ก็บอกรอเองเนี่ยตายพร้อมกันเลยก่อน
อ่ะ
อืม รอตายพร้อมกันก็ไม่รู้ก็หลวงปู่มาให้ปัญหาอะไรก็อืมเราจำเราจำเงียบรวมเคลียเราจำเองเชิญกระ
อืม
อ่า
ตัวมบ่
บังเอิญพอดีนะวันนี้นะ
อืม
โทรมาว่าไอ้กระท่อมเสร็จพอดี
กระตัวมด้วยไอ้อืมลองตัวเริ่มกระตัวมไง
อืม
อืม
พอดีบังเอิญพอดีเลย
นี่กระตัวมวยนี่กระตัวมปี
อืม
ตรงบ้านตะมุงใช่ไหมคะ
อืม อืมบ้านจมูกด้วยลูกเจียกระตัวมนู้นแม่ปีผัง
อืม
รอสวงน้ำมุนมวย
อืม
เราจับเองเงียบรวมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อื้ ม
กระตัวมีสองกระท่อมด้วยอ๋อ
อืม แล้วก็ปีกระตัวม เงียบซ่องเงียบโนน
เงือบสอง
สองเนาะ
อืม
กระท่อมสอง
จ้า มันมันกระตุ้นนะมันเป็นนกนี้
มันก็เงียบหนึ่งโนได้เจ็ด
มันจะมี
หมวกกลับเคลียร์ได้หนึ่งสองตูนใช่ไหมหนึ่งสองสอง นั่นนะ
จ้า
อืม
เล็กกู้มวยนะจ้า
อืมท่านก็เองไง
สองหนึ่งสอง
ได้ใจไม่รู้
มันมีสองสองตัวมีหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งไว้ตรงกลางหนึ่งไว้ข้างหน้า
โต๊ะ
โต๊ะ ยังไม่ทันตาย
อืม ครับ
ก็ยังไม่ตายเนาะ
ยังไม่ตายแต่รอตายพร้อมกันหลวงปู่ว่าอย่างนี้
ยัง โตตายตรงกัน แก้ปัญหา
อืม
ยังไง
มาคู่ไง
อันจนงับเตจำงับรวมเนี่ยหนึ่งเองหังที่ทางเก๋
มาคู่
เตรียมลงตัวไอ้จะเกล็บ
เลขปูประจำตัวเนาะเลขสอง
ก็บางทีก็เลขลูกเอาไอ้แน่เนาะ
ประจำตัวปู่ไงสอง
อืม
เลขของ ลูกตาไอ้แน่นะเลข
อืม
ไอโย
ก็
ไอ้แน่นะ
ที่เมื่อวานที่ทำพิธีก็อนุเวรเมฆเนี่ยหมูเปลี่ยน
อืม
อันลองกล่อง
จ้า สองสอง
เดี๋ยวเราไม่ใช่มรดกระบดมวย เรียบโตบ้านประมวยตนับ อืม
กล่องเก้า
เรียบโตบ้านประมวยตนับ ประมวยตนับเลย
กลมกับศูนย์เหมือนกันเนาะ
ก็ได้สู้หกหนึ่ง
จ้ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ้อยจะเอง
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเอาหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ศูนย์หกหนึ่งที่ปูเขียนให้มัน อืม
ไม่รู้หรอก บอกอะไรก็ออกไป ไว้
อยู่บ้านปะ
อืม
ปกอะไรก็ออกไป
ไหน
อืม
ออกอะไรก็ออกไป
ไหน
คอย
ปู่ก็น่า
นอนนอน
ออกตามต้นยางต้นอะไรอยู่นี่แหละมันจะไปไหน
ก็ ก็นี่ก็เก้าศูนย์
หนูมีแจ้งตาม
นั่น
ปูเพิ่ง
เคลียร์มา
อีก
ออกเลยนะ
ตลอดหนูลูกเอา
แล้วนั่นอ่ะ
อืม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ก็ยังอยู่เลย
เก้าศูนย์สองรอบต้นหกศูนย์นี่ก็เก้า
เก้าศูนย์มาศูนย์หก
อืม
ศูนย์ตรงนี้นะ
กลับหัวกลับหาง
อืม
ก็นั่นนะ
อืม
เออ
ที่ปู่ที่ปู่เขียนไว้นะออกสองรอบเลย
แกแจ้งอันนู้นไง
เออมันก็ออกตามนั่นแหละ
ค่ะ
มันจะไปไหน
แล้วแล้วบาทอยู่ๆก็มีเลขขึ้นมาตรงบาทปู่
เขียนตรงไหนก็ออกตรงนั้น
อืม
เป็นหกศูนย์ ตรงนี้อืมฝาบาท
เลขฝาบาทเนอะ
บาทตรงหิน
ซื้อ ซื้อซื้อบาทมาก็ออกเลขที่ปู่เขียนไว้ให้
เลขที่ปู่เขียนให้เลขอะไรจำไม่ได้ สองสองอะไรนะ
อืม
เลขฝาบาทปู่หลวง
สองสองกับ
อืม
ปู่อะจ้ะก็ออกตรงนั้นอีก
ตัวใหญ่ จำตัวใหญ่ ที่กูถอดนะ
จะจะถามอะไรก็ได้
ปูเขียน
หกเงาเขียนเอง
นะคะตอนนี้มาถึงแล้ว
ทำอะไร
บอกยังไม่ตาย
หืม
เลขเก่ายังอยู่
เป็นยังไงมีอะไรค้างคาในใจพูดมาสิ
ปู่คำแสนน่ะอืม ถามได้เลย
ถามไป หนูถ้าหนูไปหนูจะไป ไปไหนได้ไหมหนูจะแบบ
หืม
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขนะครับตัวนี้เด้อนะครับอาสา
ตามลูกก่อน
ทุกคนทำได้
เนี่ยตัวเลขประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ
ทำได้ทุกคนทำได้
ลูกไปไหน
แต่มันอยู่ที่ใจที่เข้มแข็งไหม
นะประมาณนี้นะครับอ่า สาธุตัวเลขประมาณนี้เด้อนะครับอ่ะ
มันอยู่ที่ เหมือนทหารเขาจะไปฝึกทหารก่อนที่จะออกสู่ ออกรบเนี่ยเขาต้องฝึกจริงๆก่อน
ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเลขปูให้แล้วเด้อสาธุสาธุ
ต้องมั่นใจว่าตัวเองอดทนให้ได้
นะครับก็มีนะครับหนึ่ง
ถึงจะออกไป กับทางโลก
หก ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองสองนะครับอ่ะ
ถ้าจิตใจยังอ่อนแออยู่กายก็ยังอ่อนแอก็ยังเป็น
เฮงเฮงรวยรวยสาธุสาธุ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ฉะนั้นก็
ครับปูมีแนวทางที่จะเดินมาที่นี่เดินทุดงมานะปู่จาก
จ้ะ
ไม่เคยมีหรือว่าไม่เคยเห็นก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
จาก
มัน
แต่ยังไม่บอกเราจะเดินวันไหน
คือตัวเองไม่เคยเห็นไม่เคยไม่
แต่ว่าจะเดิน
อืม
เคยเห็น
มาซื้อ
แต่มา
ตัวเองมาปิดนะ
ที่ซื้อที่
เงียบๆเดินมา
จะมาเงียบ
ไม่เคยมาปิดอะไรเลย
เงียบๆแล้วจะเดินเดินมาคนมาเป็นขยงอีกก็ยากอีก
ที่โบราณเทวดาเทวดาปิดไว้หรือเปล่า
อ๋อปู่จะมาเงียบ
อืมจ้ะ
อืม
ๆอ๋อนึกว่าจะให้ เอฟ ซี เดินด้วย
อืมแต่ก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะเดินตาม ก็ จะเดินแล้วก็ไปพักที่วัดไตรละอาก่อน
มาเลยก็
เอาวัดไซลอ
ของพระ
ทางนี้ก็
อืมแล้วค่อยเดินมานี่
อาจารย์สร้างขึ้นมาที่นี่
ครับ
แล้วปู่ก็จะมาเข้าปิดวาจาถือศีลอดอยู่นี่เลย
แต่ตรงนี้ก็บอกแล้วว่าให้มาปฏิบัติได้เลยใครเป็นใครจะปฏิบัติ
คือปู่จะไม่พูดอะไรเลย
อืม
อ้อยมัวเลยที่
เออ
ก็เดี๋ยวให้ซื้อผ้าขาวมา
บ้านหาร
นี่
หุ้มตรงนี้ไว้ก่อน
ฮะ
อ๋อ
อืมเพราะการเข้าปิดวาจา
นั่นแหละมาปฏิบัติเอาบุญให้
ถือศีลอดมันพูดใครไม่ได้
ลงมาปฏิบัติเทบารมีให้เขา
จ้ะ
เออก็บอกตั้ง
ก็เหมือนที่ปู่เคยมาเลย
ตั้งนานแล้วไม่ไม่ได้ห้ามเจ้า
ประมาณกี่วันครับปู่
อืม
ตรงนี้
ประมาณกี่วัน
บอกไม่ได้ เข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เขาบอกไม่ได้
มามาเลยมานั่งเลยมานั่งปฏิบัติให้เขาเขาอยากได้อยู่เลย
อืม อดได้กี่วันก็เท่านั้นแหละ
ห้าม
อดได้เดือนหนึ่งกับเดือนหนึ่งปีหนึ่งกับปีหนึ่ง
มาในเรา
ห้องนึงก็พอพันแต่ว่ามันสร้างไม่ทัน
อ๋อ
ที่บัตร
แล้วแต่สังขารเรามันจะทนอยู่ได้เท่าไหร่
นี่
อืม
เฮ้ยรู้สึก
ก็คือปูอดนี่ก็คือไม่ไม่
บ้านนี้นี่ไอ้นี่
ทำบ้าน
อืม
น้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียว
น้ำ
ไปไป
ก็เหมือนที่ผ่าน
มะพร้าว
บอกทำไปหน่วยเล่านะลูกเอา
มาน้ำมะพร้าวอย่างเดียว
จากทำไปหน่วยเล่านะเดี๋ยว
ครับ
แต่ว่าเวลาเข้ากรรมฐานมันไม่รู้สึกหิว
จ้า คือจอดรถปุ๊บห้องน้ำทำไปหน่วยอย่างนั้นจ้า
มันเฉยๆ แต่ห้องน้ำยังไม่เข้า
จ้า
บางทางซื้อว่า
อืม
จ้า
มันไม่ไม่มันไม่เจ็บไม่ปวด ไม่หิว
จ้ะ
อืม
อืม เหมือนค่ะ
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเลย
อืม
เจ็ดวัน
ครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวนี้เด้อนะครับอาจารย์
ตามลูกไป
ทุกคนทำได้
เนี่ยตัวเลขประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ
ทำได้ทุกคนทำได้
ลูกไปไหน
แต่มันอยู่ที่ใจที่เข้มแข็ง
นะประมาณนี้นะครับอ่า สาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ